สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สมาคมฟุตบอลไทยมีแผนเล็งใช้เด็กชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปลายเดือนตุลาคม พร้อมใช้ชุดดังกล่าวต่อยอดรายการซูซูกิคัพเดือนธันวา จากโปรแกรมไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ต้องเลื่อนไปเปิดวันที่ สาม กันยายน เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักในไทย ทำให้โปรแกรมทีมชาติได้รับผลกระทบโดยตรง เช่นเดียวกับโปรแกรมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จะต้องไปแข่งที่มองโกเลีย ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ทางด้านนายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยลีกได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า จากที่ได้ประชุมกันในส่วนของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในช่วงปลายเดือนธันวา สิ่งที่ได้รับข้อเสนอสรุปร่วมกันก็คือ เดี๋ยวทางสมาคมฝ่ายของทีมชาติจะลิสต์รายชื่อผู้เล่นออกมาชุดหนึ่ง ซึ่งในชุดนี้มีนักเตะที่เป็นเป้าหมายของเราอยู่ในสโมสรใดบ้าง และจะเชิญสโมสรที่มีลิสต์ของนักเตะเข้ามาพูดคุยถึงแนวทาง นอกจากนี้จากการพูดคุยมีการคุยถึงการตั้งเป้าด้วยซ้ำว่าเราต้องตั้งเป้าหมายกันว่าในซูซูกิครับเราจะเอาทีมชาติชุดใหญ่ไปเล่นหรือไม่ หรือจะเอาชุด ยู ยี่สิบสาม ไปเล่น โดยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ไปเล่นรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลีย เราจะเอาชุดนี้ไปเลยไหม หรือจะเอาชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปเล่น อย่างไรก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยการพูดคุยร่วมกัน ระหว่างสมาคมและสโมสรที่เป็นเจ้าของนักกีฬา แต่ในกติกาที่เราคุยกันไว้ก็ต้องขอความร่วมมือกับสโมสร เพื่อให้สโมสรได้ปล่อยตัวนักกีฬาออกมาพอสมควร ส่วนก่อนที่จะเดินทางไปต้องเข้าแคมป์กี่วัน รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องมาประชุมร่วมกันกับสโมสรต่อไป เปิดโฉมสี่กุนซือ เมสซี่เจ เสนอชื่อคุมทีมชาติไทย เมสซี่เจ ชนาธิป สงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย แข่งจอมทัพจากคอนซาโดเรซัปโปโล ได้เปิดเผยผ่านสื่อ ควรใช้โค้ชชาวไทยเข้ามาคุมทีมชาติไทย เนื่องจากกุนซือชาวไทยมีความสามารถหลายคน หลายชาติก็ใช้นักเตะเก่าเข้ามาทำทีม ทั้งในยุโรปรวมถึงทีมชาติญี่ปุ่นเองด้วย ซึ่งเมสซี่เจเสนอสี่ชื่อขึ้นมาประกอบไปด้วย โค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมือง โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน โค้ชทศตวรรณศรีป่าน โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ซึ่งดาวเตะจากเจลีกญี่ปุ่นมองว่า เรื่องเงินเดือนที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับเงินเดือนโค้ชต่างชาติ ความสัมพันธ์แบบพี่กับน้องในฐานะนักเตะรุ่นพี่ย่อมเข้าใจนักเตะรุ่นน้อง การสื่อสารก็ไร้ปัญหา สุดท้ายคือทีมชาติไทยควรต้องมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองคือเล่นในแบบสไตล์ของเราทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นทัศนะและมุมมองของมิสซี่เจที่ต้องการฝากไปเป็นข้อเสนอแนะเพื่อหวังจะเห็นทีมชาติไทยกลับมาทำผลงานที่ดีให้ได้อีกครั้ง ห้าปากกันหลังโฉมใหม่ บี จี ปทุมไล่ล่าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ระหว่างการเตรียมขุมกำลังความพร้อมเพื่อลุยศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด รอบน็อกเอาท์รวมถึงเป้าหมายสำคัญล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งสำคัญ หนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจในฤดูกาลนี้ของ บี จี ปทุมนั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง ตอนนี้ออเรดิโอวิทมากุนซือใหญ่ของทีมได้ปล่อยผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังออกไปหนึ่งคนก็คือปิยชนกดาริศและเสริมเข้ามาหนึ่งคนคือจักรพันธ์ไพสุวรรณ เปิดโฉมห้ากองหลัง บี จี ปทุมชุดล่าแชมป์แกร่งสุดในไทยลีกประกอบไปด้วยวิกเตอร์คาโดโซจากบราซิลอเดสตูเยสจากเวเนซุเอลาอิเลฟานฟานดี้จากสิงคโปร์ชาตีชิมทะเลจากไทยจักรพันธ์ไพรสุวรรณจากไทย จากกรณีที่ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ได้เลื่อนการแข่งขันออกไปโดยจะเริ่มในวันที่ สาม กันยายนทำให้ส่งผลกระทบกับโปรแกรมการเก็บตัวของทีมชาติไทยโดยตรงเนื่องจากทัพช้างศึกจะมีคิวลุยศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมล่าสุดกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารไทยลีกจำกัดเปิดเผยว่าการที่เรามีการเลื่อนโปรแกรมของลีกออกมาก็พยายามทำให้กรอบการจัดการแข่งขันไม่ส่งผลกระทบต่อทุกสโมสรมากนักจึงทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ช่วงฟีฟ่าเดย์มาจัดโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนอกจากนี้ได้หารือกับสมาคมและฝ่ายของทีมชาติถึงความจำเป็นแบบนี้โดยแผนที่จะเก็บตัวเพื่อไปลุยซูซูกิคัพคิดว่าช่วงหลังแข่งขันนัดสุดท้ายของเลกแรกคือช่วงระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนซึ่งจะมีเวลา หกถึงแปด วันก็น่าจะเพียงพอส่วนโปรแกรมหลักของทีมชาติไทยช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนมันไม่มีโปรแกรมการแข่งขันทางสมาคมเลยคิดว่าเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็น่าจะช่วยกันประคับประคองฟุตบอลลีกทำให้มันเกิดผลกระทบกับสโมสรให้น้อยที่สุด สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการเลื่อนการแข่งขันแน่นอนและจะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่ สิบ สิงหาโดยจะจัดการแข่งขันรูปแบบใหม่โดยการยกเลิกเตะแบบเหย้าเยือนเปลี่ยนมาใช้สนามการแข่งขันแทนโดยจะเลือกสองประเทศเจ้าภาพแบ่งการจัดการแข่งขันในรอบแรกส่วนรอบน็อกเอาท์จะแข่งแบบนัดเดียวรู้ผลไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมดังในศึกโตโยต้าไทยลีกตัดสินใจแยกทางกับวาฟ่าฮาคามาเนชีกองหลังอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยหลังทำผลงานได้ไม่เข้าตาในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มแถมยังมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงาน กองหลังวัย สามสิบ ปีกลายเป็นแข้งต่างชาติรายที่สองที่ราชบุรีมิตรผลตัดสินใจแยกทางหลังจบศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มต่อจากจูเนียร์มาปูกูกองหน้าชาวคองโกที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังเช่นกันในศึก เอ ซี แอล หลังไม่สามารถทำประตูให้กับทีมได้แม้แต่ลูกเดียว สำหรับฮาคามาเนชีมีประสบการณ์ลงเล่นบอลลีกสูงสุดของอิหร่านมาอย่างโชกโชนรวมถึงยังเคยติดทีมชาติอิหร่านชุด ยู ยี่สิบ ปีมาแล้วโดยเจ้าตัวย้ายมาจาก แทรกเตอร์ เอฟ ซี มาร่วมทัพราชันมังกรเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเข้ามาแทนที่โควต้าเอเชียของอีแจซุงกองหลังเกาหลีใต้ก่อนที่สุดท้ายจะไม่ได้ไปต่อกับทีมในการลุยศึกไทยลีกฤดูกาลหน้า ห้า ความหวังลุ้นเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ของทัพนักกีฬาไทย หนึ่ง เทนนิส ผานิพักษ์ วงศ์พัฒนกิจ เทควันโดหญิงรุ่น สี่สิบเก้า กิโล ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพานิพักษ์ วงศ์พัฒนกิจหรือเทนนิส จอมเตะสาววัย ยี่สิบสาม ถือเป็นความหวังสูงสุดของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกครั้งนี้แบบไม่มีข้อสงสัย เมื่อเธอคือหนึ่งนักเทควันโดหญิง ผู้ครองบัลลังก์เบอร์หนึ่งของโลกในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม ที่กวาดแชมป์มาแล้วแทบจะครบทุกรายการในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา รวมถึงคว้าเหรียญทอง ทั้งในกีฬาซีเกมและเอเชียนเกมมาครบแล้ว ขาดแต่เพียงเหรียญทองโอลิมปิกเท่านั้น ที่ถือเป็นความฝันสูงสุดของเธอ หลังจากเมื่อ ห้า ปีก่อน เธอสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาครองในโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิล ทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญของพานิพักษ์ในการจะทำฝันให้ตัวเองเป็นจริง พร้อมสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศให้ได้ บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ และปอป้อ ทรัพย์สิริ แต่รัตนชัย แบดมินตันประเภทคู่ผสม บาสและปอป้อ คู่ผสมอัจฉริยะของไทย ซึ่งเป็นมือวางอันดับสองของโลกในปัจจุบัน ก้าวขึ้นมาเป็นคู่มือตบที่น่าจับตามองมากที่สุดคู่หนึ่งของโลกในปีนี้ หลังโชว์ฟอร์มได้สุดร้อนแรง ด้วยการเหมาคว้าแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์พันที่ประเทศไทย ได้สามรายการติดต่อกันในรอบสามสัปดาห์ เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงรายการใหญ่อย่างศึกเวิลด์ทัวร์ไฟนอล ทำให้เขาและเธอสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกได้แบบไม่ยากเย็น ก่อนจะถูกจับให้เป็นมือวางอันดับสามในศึกครั้งนี้ นั่นจึงส่งผลให้เส้นทางของบาสและปอป้อนในรอบแรกดูแล้วไม่ยากลำบากมากนัก และมีโอกาสพอสมควรเลยทีเดียว ที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ โดยเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิริแต่รัตนชัย จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังที่มีลุ้นคว้าเหรียญมาให้กับทีมชาติไทยในศึกโตเกียวเกมหนนี้ เม รัชนกอินทนนท์แบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยว รัชนกอินทนนท์หรือน้องเมย์ของแฟนกีฬาชาวไทยนักตบลูกขนไก่สาวที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาอดีตมือหนึ่งของโลกเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ได้เขียนประวัติศาสตร์มากมายให้กับวงการกีฬาไทยและวงการแบดมินตันรัชนกซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับหกของโลกได้วาดลวดลายบนคอร์ตแบดมินตันมานับเวลานานกว่าสิบปีแล้วโดยเธอเคยคว้าแชมป์โลกได้ในปี สองพันสิบสาม รวมถึงผ่านการเล่นในศึกโอลิมปิกมาแล้วสองครั้งคือลอนดอนเกม สองพันสิบสอง ที่เธอไปได้ไกลถึงรอบแปดคนสุดท้ายขณะที่ริโอเกม สองพันสิบหก เธอหยุดเส้นทางไว้ที่รอบ สิบหก คนสุดท้ายเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะยังไม่เคยประสบความสำเร็จในรายการนี้ตามที่ตั้งเป้าไว้แต่ในโอลิมปิกครั้งนี้ รัชนกในวัย ยี่สิบหก ที่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยมหมายมั่นปั้นมือและพร้อมเต็มที่ที่จะทำโอกาสครั้งที่สามของตัวเองให้สำเร็จโดยการคว้าเหรียญรางวัลกลับมายังประเทศบ้านเกิดให้ได้